กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับน้าหนุ่ยครับท่านผู้ชมน้าหนุ่ยนี่กับฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เคยเข้ามาแล้ว หลายงวดครับ งวดวันที่17มกราคมพศ2566นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ น้าหนุ่ยเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพ่อ ที่ล่วงลับไปแล้วที่ตายไปแล้วกับอ้ายครับท่านผู้ชมเนาะ ไปขายของนำกันครับเป็นเซลล์ขายของว่าซั่นครับไปนำรถตู้นี่แหละครับ แต่ที่สำคัญนี่มีทะเบียนรถตู้3ตัวเด็ดๆครับมาฝาก FC เนาะครับเนาะน้าหนุ่ยเพิ่นมาทำงานครับท่านผู้ชมเนาะก็มาช่วงค่ำๆนะครับช่วงเลิกงานครับอยู่หน้างานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาถามน้าหนุ่ยกันครับว่าเลข3ตัวเด็ดๆงวดวันที่17มกราคมพศ2565เอ้ย66ครับขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ วันที่17มกราคมพศ2566ครับท่านผู้ชม มารับฟังกันครับว่าเลข3ตัวเด็ดๆของน้าหนุ่ยสิเป็นตัวใดครับ
น้าหนุ่ยเนาะครับผมเนาะ ว่าจะมาขอคลิปมาขอตัวเลขกับน้าหนุ่ยมาขอความฝันก็ FC หลายคนหลายท่านเพิ่นก็ยัง บอกให้พ่อเที่ยงมาติดตามความฝันกับน้าหนุ่ยอยู่ ว่าพ่อหรือพี่ชายมาหาหรือบ่เนาะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ได้นัดกันอยู่ที่ไสงานพอดีน้าหนุ่ยเพิ่นกำลังเลิกงานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อเที่ยงก็เลยฟ้าวมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องกราบสวัสดีครับน้าหนุ่ยกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดี
ผมสวัสดีครับ
FC
ค่ะ
น้าหนุ่ย
สวัสดีครับ
ฝันหรือยัง
อ๋อฝันอยู่ครับ ฝันอยู่
ฝันว่ายังไงบ้าง
ฝันเห็นพ่อเห็นพี่ชาย พี่ชายที่ตายไปแล้วพ่อก็เสียไปแล้วนะครับ ฝัน
ท่านมาหาอีกบ่
ครับมาหาอีก
อ๋อพ่อมาหรือพี่ชายมาหรือมาทั้งสองคน
มาทั้งสองคนเลยครับ
โอ้
ก็ฝันว่าไป ค้าขายกันครับ ฝันว่าไปค้าขายทั้งพ่อทั้งพี่ชายที่เสียไปแล้ว ฝันว่าออกรถตู้ มีรถตู้ มาออกใหม่เอี่ยมเลย ไปค้าขายกัน ขายนู่นขายนี่ครับ ขายของ เคยเป็นเซลล์เนาะครับเนาะ
เคยเป็นเซลล์มาก่อนบ่ครับเนี่ย
เคยเป็นเซลล์มาก่อนครับผม
โอ้เป็นเซลล์อะไรเนาะนี่
สมัยยี่ สมัย10 กว่าขวบ10 กว่าขวบก็เป็นเซลล์แล้วครับ
โอ้
มาถึงจะ 50แล้ว
เซลล์ตัวหน่อยเลยตัวนี้
ครับผม เป็นเซลล์ขายของขายรองเท้าครับ
โอ้ขายรองเท้า
ขาย ครับผมขายพวกรองเท้าขายอะไรนี่จิปาถะนะครับ หลายอย่างครับ
ครับผม
วันว่าไปขายของกัน ไปขายของนั่งรถตู้แต่งตัวกันซะหล่อทั้งพ่อทั้งชายไอ้พ่อทั้งพี่ชายนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่งตัวซะหล่อไปขายของ
พ่อก็เสียแล้วพี่ชายก็เสียแล้ว
เสียไปแล้วครับ
อืมครับผม
ฝันเห็น แต่งตัวซะหล่ออ้วนพีกัน
ครับ
สงสัยจะ โน้ตทำบุญไปให้แกเนาะ
ครับ
ทำบุญไปให้แกแกดูดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ยิ้มร่าเริงเหมือนคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
เหมือนกันเหมือนยังคนมีชีวิตอยู่ พ่อทุกทีก็อ้วนท้วนกัน ไปค้าขายกันครับฝันในความฝันก็นั่งรถตู้ไปค้าขายกันขายของ
ครับ
ขายของลงรองเท้าบ้างของช้ำบ้างนะครับ
ครับ
ไปขายดี ขายดี นี่ก็นั่งรถตู้ไปนี่ก็ น้าหนุ่ยก็ไม่รู้จะบอกไงเนาะ ฝันเห็นทะเบียนรถ นั่งรถตู้ก็เห็นทะเบียนรถ
ครับ ทะเบียนรถตู้ที่ซื้อใหม่นะบ่ครับ
ครับผม
อืม
ฝันเห็นทะเบียนรถ
ครับ
ก็เลขทะเบียนรถก็ ไอ้1149นะครับ
149
ครับผม
ครับ
ฝันเห็นทะเบียนรถก็เลข149
ครับ
ก็ ไปลองซื้อดูนะครับ <laughs> เผื่อจะมีโชคด้วยกัน
ครับ ครับผม
มีโชคด้วยกันก็ได้ร่ำร่ำรวยๆเหมือนกัน
โอ้ครับผม
ครับผม น้าหนุ่ยก็ นั่นแหละสวัสดีปีใหม่ชาว FC ที่ติดตามนะครับ
ครับผม
ติดตามกันมาตลอดที่ถามหา
อืม
น้าหนุ่ย ก็
ครับ
น้าหนุ่ยก็อยากจะดังกับเขาบอกเลขแม่นๆจะได้มาบอกชาว FC
ครับ
ได้
มีโชคมีลาภเนาะ
มีโชคมีลาภเหมือนกัน
แต่ งวดวันที่17มกราคมพศ2566นี่ พ่อไม่ได้บอก
พ่อไม่ได้บอกครับ พ่อไม่ได้บอก
พี่บอกไหมครับ
พี่ไม่ได้บอกครับ
อ๋อครับ
งวดก็ไม่ได้บอก ก็เลยไม่ได้มา เล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
ไม่มีความฝันมาเล่าให้ฟัง แต่งวดนี้ก็ฝันอยู่ <laughs> งวดนี้ก็ฝัน ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะ
อ๋อทะเบียนรถนี่เหรอบ่ครับ
ทะเบียนรถเนี่ยเลขทะเบียนรถ
ครับ
ออกมาใหม่เลย รถตู้คันสีเทาออกมาใหม่เลย
ครับ
ป้ายแดงได้บ่
ออกเหมือนรถใหม่นะครับก็ไม่เชิงป้ายแดงเท่าไหร่ก็เหมือนรถใหม่เลย
อืม
อืมครับครับ
ก็ได้ทะเบียนขาวมา
ครับ
ก็แทงกันเอานะครับก็ ซื้อกันเอาเผื่อมีโชคมีลาภกันนะหนุ่ย
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ปีใหม่ก็ร่ำรวยหมดทุกคนเด้อ
ครับผม
ชาว FC
ครับ
ใครที่ติดตามชมน้าหนุ่ยก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นล้านล้าน
ครับสาธุ
10 ล้าน100 ล้านกับเขา
ครับสาธุครับสาธุครับ
ครับผม น้าหนุ่ยก็ไม่มีอะไร มากแล้วเด้อ
ครับ
ก็ ติดตามเอาเลขทะเบียนติดตามเอา
ครับ
ตัวไหนนะ
149ครับผม
149
ครับผมเลขทะเบียนรถ
ได้ไปขายของกับพ่อกับพี่ชาย
ครับผม
อืม
นั่นแหละ
เหมือนกับพี่ชายกับพ่อนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเราไปไม่อย่างนี้
ยังมีชีวิตอยู่ครับผมครับผม
อื
ก็แต่งตัวกันให้หล่ออ้วนพีกันในความฝันเนาะ
ม อื
ไอ้อ้วนพีกันขาวเหมือนคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ
มไปกันสามคน
ไปกัน3 คนผมก็ไปด้วย นั่งกันไปมีเด็กอีก3-4 คนอยู่หลังรถ
อ้าว
โอ้เด็ก
เด็กก็เป็นเซลล์บ่
ฝันมีเด็ กก็ไปทุกอย่างเป็นนั่งเล่นอยู่ในรถนะ
อ๋อ
สงสัย
เป็นลูกเป็นหลานอย่างนี้บ่
ก็เป็นไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน
อ๋อไม่แต่ไม่รู้
ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ดูแล้วไม่ใช่ลูกใช่หลานนะ
อื
ก็มีมานั่งในรถ
ม
<laughs> ฝัน
<chuckles>
สงสัยเลิกขายของแล้วนะครับเลิกขายของมานั่งเล่นนั่งหัวกันนะ
อื
สามคนสี่คน
ม
อ๋อครับผมครับผม
ครับ นั่งเล่นกัน ก็ตามธรรมดาเนาะ
โอ้งวดนี้น้าหนุ่ยให้เสี่ยงเป็น เลขทะเบียนรถตู้ที่ออกซื้อมาใหม่เนาะ
ครับผมก็แทงทะเบียนรถตู้นะเลขทะเบียนรถตู้ไป ที่คันในความฝันนะครับ
194
ครับผม149ครับผม
149โอ้พระเจ้าก็มักบอกกลับเนาะ
ครับผม 149ก็แทงเอาสามตัวสองตัวก็ตัดท้ายกันเล่นเอานะครับ
อืม
อายุพ่อล่ะครับทีนี้อายุพ่อเท่าไหร่ครับที่เสียไปแล้ว
อายุพ่อก็64ครับผม
64
ครับผม
พี่ชายล่ะครับที่เสียไปแล้ว
พี่ชายก็ มัน45ครับผม
ประมาณหรือว่า45เลย
ประมาณ45นี่ครับ
อ๋อครับ
อ๋อแต่อยู่พอกับเขากับกระเลขตัวเลขทะเบียนรถได้ครับท่านผู้ชม
เลข6ก็เหมือนเลข9แล้วครับเนาะ
ใช่เลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกัน
ครับเลข 4 ก็เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
ใกล้ใกล้อายุแก ทะเบียนรถใกล้ใกล้อายุแก
อ๋อ
ครับ
ครับผม
64 ปีทะเบียนรถ
ครับ149ครับผม
11149
ครับผม
149 6446 9449นะครับท่านผู้ชมก็หลายคนหลายท่านเพิ่นว่าเลข6กับเลข9มักจะเป็นตัวเดียวกันเด้ ท่านใดมัก149ก็ต้อง6เอา146นำจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขนั่นถ้าหมุนไปหมุนมามันเข้าเลขวันคู่พร้อมได้16เนาะ
ครับ
เลขก็
ถ้าเอาเลข6แค่เลข9นี่ ไปเข้าจนเลขวันคู่เป๊ะเลยครับท่านผู้ชม บ่แน่เด้ปีนี้อาจจะวันคู่มากก็ได้นะครับ16เนาะ
อาจจะมีโชคมีลาภด้วยกัน
ครับ
เอาครับผมเนาะ
ครับผม
นั่นหน่วยว่ากับความฝันบ่หลายครับฝันว่าได้ไปขายแต่ว่าพ่อครับเอื้ออายบ่บอกเลยบ่ ไม่บอกเลยใช่ไหม
ไม่บอกครับงวดนี้ไม่บอกครับฝันว่าได้นั่งรถตู้
อ๋อนะ
มีรถของเจ้าของเองนะครับ
นั่นหน่วยเลยลองให้ไปเสี่ยงดูก็จะเป็นทะเบียนรถตู้เนาะ
ครับผมเป็นทะเบียนรถ
ครับผม
ลอง
149 หรือว่า146นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ไปมากก็ลองไปพิจารณาไปจัดเบิ่งครับบ่มักให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ
ครับ
เอาครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณน้าหนุ่ยครับผม
ลองดู ครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี
แบ่งปันตัวเลข
ครับ
ครับ
หลายคน
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะครับเนาะ ทะเบียนรถตู้ครับท่านผู้ชมได้นั่งรถไปขายของเป็นเซลล์เก่าว่าซั่นครับ ทะเบียนรถ3ตัวครับ149 149ครับท่านผู้ชมเนาะ เลขเก้านี่ปิ้นเป็นเลข6นำเด้อครับ FC เนาะเป็น146ก็ได้เนาะครับเนาะ งวดวันที่17มกราคมพศ2566ครับท่านผู้ชมเนาะอายุพ่อที่เสียชีวิตนั่น64ปีครับแล้วก็อ้ายนั่น45ปีเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เลข3ตัวก็คือ149ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ